สบายดีจ้าพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจ้าสบายดียามแรงๆเนาะคลิปนี้นางน้อยสีไปต่อเสือกับคลิปที่เอาลงมืออื่นเสาเด้อจ้าพี่น้องรอรับชมมานางน้อยสิเอ็ดคลิปหรือต่อน้องมืออื่นเสา
ในลูกลูกลูกกินหยังนี่ฮะ
หวานมาโบบจ้านี่ เป็นคนทางอันนะเนาะกินอันนี้แม่
วะ ทางทางเหนือทางเหนือทางไชยะเด้อจ้ะเพิ่นอยู่ในข้างห้องนี่เพิ่นแบ่งให้นางน้อยแล้วก็ลุยเลย
วันนี้นางน้อย
บ่ได้ใส่โต๊ะใส่ตังหยังเลย
ซีมาจิ้มโอ้ยังฮ้อนๆอยู่เลยเพิ่นอันแบ่งมือนางน้อยซิม อันนี้คือเรื่องเรื่องคือเคยกินแต่แต่ใส่ข้าวสังคูนำเนาะ กินได้ปีป่ายแล้วมั้งเพราะว่าตอนน่ะตอนนั้นอีโพเพิ่นพักเวมาแล้วเพิ่นก็ได้ไปไปเคยกินอยู่เฮิรนนั้น เฮิรนน้องคนที่เพิ่นไปเอสเวนำมาพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเอสเฮิรนนางน้อยกินเนาะ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้กินเป็นฮอบปีแล้วพี่น้อง
เป็นจังได๋ แซ่บบ่ลูก
กะคือหวานคือหวานธรรมดาเขาแหละแต่ตัวนี้มันเป็นหวานมะโบบเลยจ้าพี่น้อง
บ่บ่แม่นหวานบ่แม่นหวานบักอื้อบ่แม่นหวานอ่า
แซ่บหลาย ข้าวสังโคคนเนาะ
ฟักทองนะจ๊ะเพราะว่ามันนี่เป็นเป็นบัก เป็นบักบวบเนาะ
แม่นมะโบบ มะโบบที่เอาไว้เซอร์แกงหน่อไม้เซอร์อา
แม่นแหละ
อันนั้นค่ะ
หมากอ่อนมันน่ะเขาเจ้าสิใส่แกงหน่อไม้เด้อจ้ะ แต่ว่านี่เป็น อันหน่วยแก่ๆแน่เนาะนางน้อยเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก อ่าขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
เอ้าเข้าห้องแล้ว <laughs> น้องน้อยกำลังสิ ซีไปเออเบิ่งเนาะ
เพิ่นเพิ่นอยู่ห้องเบอร์สี่
แล้ว แม่นอยู่ห้องใหม่นี่แหละพี่น้องหาก็อยู่ได้ประมาณ คิดป่ายนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดนี้ก็เฮาก็ มีแต่อัดไว้เพียงเท่านี้เนาะนี่ฝนกำลังเริ่มมาพี่น้องและกาสีมาท่าเบิ่งว่ามื้ออื่นเสาร์นางน้อยกับอีเม น้องมุกซีเอ็กคลิปเพนเลยสู้ เอฟ ซี เบิ่งด้วยจ้าไปก่อนจ้าบ๊ายบายเจอกันมื้ออื่น
สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนจ้าวันนี้อ่ะนี่ก็เป็นมื้อต่อมาของที่นางน้อยอัดคลิปอันสีต่อใส่เมื่อวานนี้เด้อจ้าพี่น้องแซ่บหลายหวานอันมาโบกเมื่อวานนี้บัดนี้ก็นางน้อยก็รู้สึกอยากกินแนวหวานๆแนวเย็นๆเนาะมื้อนี้นางน้อยสิมาเอ็ด วุ้นแช่ตู้เย็นสู่น้องกินเด้อจ้าพี่น้องอีเมเพิ่นไปอ่ะ เข้าในบ้านเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ซื้อวุ้นมาเฮอนางน้อยเฮอนางน้อยเอ็ดเฮอน้องมุกกับอีเมกินเด้อจ้ามาเบิ่งกันว่านางน้อยสิ มันสิแข็งบ่หรือมันสิออกมาพอดีกินไปเข้าไปเบิ่งกันเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกกันนักนักพี่น้องหากะยุดตอนประมาณ เจ็ดแปดโมงนี่แหละตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเลยไปแบบนี้เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งว่าน้องมุกกับอีเมเอสเพลอและนางน้อยก็สิได้ออกมา นางน้อยเอามาเปิดคลิปเด้อจ้า เข้ามาก็สิเห็นน้องมุกเขียนหนังสือพี่น้อง อันนี้แม่นเธอเพิ่นฮัดเขียนก่อนนะจ้า เพราะว่าตัวหนังสือเพิ่นก็ยังมีงามยังมีละเอียดซ้ำน้องลุงเนาะ มาแล้วก็สิเฮอเพิ่นคัด <laughs> เฮอเพิ่นเขียนก่อน เขียนงามๆน้อยๆแม่ก็ลืมเอาโต๊ะมาลืมเอากระดานมาพี่น้องเอ้ยฟ้าวมาโพด ก็เลยเขียนอยู่วันนอนเดี๋ยวนี้ ก็เขียนอันนี้กับปุ้มปสองด้วยเนาะนี้เนาะล่ะเนาะ
อืม
ปุ้มปสองสมัยนางน้อยกับสมัยน้องมุกนี่ต่างเดียวเลยจ้าพี่น้อง สมัยนางน้อยนี่ หน้าหนึ่งเนี้ยมีแต่สองสามสองสามโต
บอกว่าสมัยคือกันกับ
<laughs> ตอนตอนเนาะตอนนางน้อยเห็นเห็นปสองปหนึ่งปสองนี่ มันมีมีมันมีมีซ้ำแบบนี้ค่ะน้องมุกเอ้ยของเอ้ยนะแต่เก่าครับ
บอกว่า
มี
สมัย
<laughs>
หอไซแล้วลูกหอไซแล้ว
เขียนเลขแล้ว
อืม
ต่างไปหลายเนาะแม่เนาะปึ้มปีนี้กับปึ้มปีที่ค่อยเห็นตอนนะ
นั่นแหละ
อืม
สบายดีเด้อ สบายดียามเช้าๆ เพื่อสิเข้าโรงเรียนอีกอะ ยังจักจักยาม
ยังยังโดดอยู่
สวัสดี
ใดเนาะ
เนาะ
จ้าปาลูก
ฮ่าทางพี่ก็ลืม
เขียนเขียน
มาวันนี้เธอน้องมุกเขียนหนังสืออะไรสิมา มาฮอด ขั้นตอนต่อไปนางน้อยซีเฮออีเมเสื้อน้ำตาลเฮอเด้อจ้าเพราะว่านางน้อยกะมีเป็น เพราะมันสิหวานพอพอหรือว่าไม่หวาน
ลงไป
มีหมอดไม่ได้เพราะว่าอันอีเมะเพิ่นไม่ได้ซื้อซื้ออันนั้นที่ที่มันมีอันจับเป็น
อย่า
อย่างอะเนาะพี่น้อง
บ่หวานบ่ได้ บ่หวาน
มีหวานบันได
น้องลุงกับน้องมุกกระทากินเนาะ
น้องมุกกับเขียนหนังสือท่ากิน ใส่กะทิน้ำเดือจ้าพี่น้องมันจังแซ่บมันจังหอม ทาเฮือน้ำตาลเปื่อยบ่
เอาถ้วยมา ถุงหนึ่งกะ สิบ สิบสองพัน
ถุงหนึ่งหันบอก
สิบสามพัน
สิบสอง
โอ้โหแพง ดูโถงน้อยสำนีนะโคว่าห้าพัน
สี่สิบกว่าบาทโห แม่นค่อยกันยังขึ้นมาห้าพัน
เนาะ
เอาสิใส่ในถ้วยนี่ก่อน
มีผัดแพง
อ๋อ สรุปแล้วพี่น้องนางน้อยสิมาเบิ่งอีเมเอสแล้วมื้อหน้านางน้อยจึงเอสเธออีเมกิน <laughs>
น้องมุกอะ รอ
น้อยมีนางน้อยสิท้าลูกอีเมเอ็ดกันย้อนว่าย่านนางน้อยเอ็ดแล้วมันมีหลอดมันสิมีเป็นตะกิน
มันก็คือกันนั่นแหละเนาะ
ใส่ผงวุ้นเบิดถุงเลยติ
แม่น่ะใส่ถุงหูถุงถุงโอ้ก็อ้าน้ำตาลเนี่ยนี่นะน้อย
น้ำตาลครึ่งถุงเลยกับผงวุ้น จะให้หมดมาเด้อ
อืม
กะทิมะพร้าวมีโหยนาบ่
โอ้ย
กะทิมะพร้าวโหยนาคือมันเวลาเขากินแล้วมันหอมๆแซ่บๆพี่น้อง แต่แต่เก่ามีน้ำสโลน้ำเนาะอีเมคือเอเธอนางน้อยกิน
อืม
เอาน้ำสโลแบบแต้มเป็น
เอา เอาน้ำตัวนั้นใส่จอกมาให้แม่
แต้มเป็นกะหัวใจแล้วมันก็เป็นเป็นอันนั้นเป็นสีเลย เอาลายบ่
พ่อ พ่อ
ต่อหน่อยแท้
เอากล่องมา
วันนี้เราก็สิมาเอาน้ำใส่อ่า
โอ้
น้ำวุ้นนะจ๊ะพี่น้อง เอาเอาเป็นเพื่อเขาจังคือเสิร์ฟน้ำก่อนเนาะอีเม
เฮาสิตีเข้าไปอยู่ในนี้ให้มันละลายก่อนแล้วจั่งค่อยถอกใส่ลูกมันจะง่าย
อ๋ออ๋อสมมุติว่าคันคันเฮามีตีเสิร์ฟน้ำนี่เฮาเป็นผงคันเฮาเสิร์ฟเป็นผงนี่มัน
อย่ามันเป็นก้อน
มันเป็นก้อนเวลาถือน้ำร้อนนะเนาะพี่น้อง นี่ พอเวลาใส่เลยติ
แม่นแหละถอดไฟก่อนแม่ก็อย่า
<laughs> อย่าลืมทอดไฟ
อย่าลืมทอดไฟนะจ๊ะ
<laughs> นี่คันเฮาเสิร์ฟน้ำแล้วมันเฮามาเขาลนเสิร์ฟน้ำมันก็สิเปื่อยไวพี่น้อง
แม่นแหละมันสิบ่เป็นก้อนลูก แม่ก็แต่เก่าก็แม่ก็ใส่เป็นถุงคือจั่งซั้นแหละ สุดอ่างวดก่อนๆน่ะแม่นางใหญ่เฮ็ดเนาะแล้วก็มี อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความชำนาญทางเฮ็ดวุ้นนี่เนาะเพิ่นแนะนำมาว่า อ่าควรก้อยใส่ถ้วยก่อนแล้วจั่งค่อย
เอามาใส่น้ำร้อน
ค่อยเอามาเทใส่หม้อ
อ๋อ
เพิ่นว่ามันสิบ่เป็นก้อนก็แม่นความได้นี่เด้นี่เด้
มีเป็ดแล้ว
บ่เป็นบ่เป็นเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
เอ็ดวุ้นแช่ตู้เย็นไว้กิน ตอนเที่ยงๆพี่น้อง วันนี้ก็พักวุ้นไว้เนาะ
แม่นมีแต่สิให้มันสุกบาดนี้
อ๋อ ได้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง
พอแล้วส่ำนี้พอแล้ว
เฮาก็สีแบ่งเป็นสองสีเด้อจ้าสีหนึ่งเป็นสีสีของวุ้นเองและอีกสีหนึ่งเป็นสีดำเด้อจ้าพี่น้องมีอ้อสีดำนะเนาะอ้อสีน้ำตาล
เอาผู้เพิ่นว่าไว้อยากเอานมของน้องเนาะเฮ็ดเนาะ
แม่นเอาโอวัลติน
ดีหม้อ เพื่อว่า
บ่แม่นบ่
บ่นะ
สสมพ่อดอกกินมื้อเช้านี่เอามันมันคือมีคือโอวัลตินวะ
มันบ่แม่นโอวัลตินเด้อเด้อ ใส่ถ้วยนี่ไว้ก่อน
สีแข็งแล้วเด้อจ้า เพียงแต่เฮาปะให้มันอันเย็นๆแน่พอเฮามีเฮออายคือแล้วจังเอาเข้าตู้เย็นเด้อจ้าพี่น้อง เข้าตู้เย็นบัดเอาออกมากากินแล้วก็โอ้เย็นชื่นใจพี่น้อง กินแบบง่ายๆ แต่ก็เย็นได้คือกันได้ <laughs>
ไปเลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นเทตัวนี้สิได้กินไหวอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าอันน่ะมันบางเนาะเฮาเอ็ดบางแบบนี้พี่น้องบัดแล้วเฮาก็มากรีดกรีดกรีดกินเอ็ดกินแบบง่ายๆเมื่อวานนี้ความมันฮ้อนเนาะแม่เนาะ
กินง่ายๆสบายสบาย
แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็มีฮ้อนปะเลยดอกเพราะว่าครึ้มๆฝนๆพี่น้อง <laughs> ครึ้มๆฝนขึ้นโอ้ยเว้าผิดแล้วนางน้อยกะครึ่งขึ้นเอ้ย <laughs>
จักลูกสิว่าจะไดเนาะ
ครึ้มครึ้มฝนสิตกว่าคอยสิว่าแนวนี้ <laughs> แนวนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนางน้อยเป็นคนเว้าคันเว้าแบบมันอันนั้นก็สิผิดแนวนี้แหละ
ไม่พักก่อนเด้อ
นางโหตัวเอง
เอาน้องมุกก็อยากผักแล้วเห็นไหมนี่
โอ้
บ่แม่นอยากกินแล้วว่าจักใจเย็นๆเฮาก็สิโหยน้ำกะทิแล้วก็อ๋อแล้วก็ขล่นขล่นให้มันเข้า
พักเบิ้งมา
เดี๋ยว
นุ่มๆนะ
มามาขั้นตอนต่อไป
นี่ตัวนี้ตัวนี้ร่องของน้องมุกเด้อนี่เด้อ
<laughs> ตัวนี้ลองเอานุ่มน้องมาเอ็ด
อ่าเห็นบ่คันว่าเฮาบ่เฮาบ่ตีใส่น้ำก่อนก็มันสิเป็นจังซี่อันนี้ค่ะ
เราก็ได้มาปรับสูตรใหม่นะพี่น้องเนาะวันนี้คันนางน้อยสิเอ็ดนางน้อยสิตีใส่น้ำก่อนเด้อจ้านี่ไม่ได้ตีใส่น้ำมันก็เป็นก้อน นี่แม่นางน้อยได้ไปอ่าตีใส่น้ำเพื่อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นี่ตัวนี้
ตีเรียบร้อยละเอียด
ตัวนี้ใส่ใส่นมของใส่นมดีมอของน้องมุก
น้องมุก <laughs> เพราะว่าน้องมุกอันนุ่มแบบที่เพิ่นกินมันเบิดเนาะพี่น้องก็เลยกินนมอันนี้อีเมซื้อมาเมื่อวานนี้
โอวัลติน
ส่วนตัวนี้เป็นวุ้นธรรมดาเฮานี่แหละอ่าเริ่มแข็งแล้วเห็นบ่
แข็งโตแหละ
น้องมุกคิดว่าโอวัลตินกัน
ได้กินไว้อยู่ดอกนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นอันอันบางเนาะแม่เนาะอันแม่นสิทากินทาซิมเพื่อ เอฟ ซี เบิ่งกาต้องได้อ่าขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องญาติ เอฟ ซี ถ้าโดนนางน้อยก็สิได้มาลาเท่านี้แหละก่อนสิลานางน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่มีข้ามโฆษณานางน้อยด้วยจ้า ขอบมุกขอบใจหลายๆป้าลุงออาเบิร์สุคูสุคนที่ติดตามนางน้อยมาโดยตลอด และมีข้ามโฆษณานางน้อยพอเฮอนางน้อยได้อันเงินค่าขนมเนาะไปโรงเรียนพี่น้อง <laughs> เพิ่มเพิ่มมีค่าโฆษณานางน้อยขอเฮอชื่อหวยด้วยจ้า
เลคือไอ
<laughs> อ่าคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทได้ด้วยจ้า คลิปนี้มีมีเพื่อหลายลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย